And squeeze it until it bursts. It should, considering the last.
เอาละครับก็กราบสวัสดีกับชาวหลังไมค์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ พบกับมิหลังไมค์กับหลังไมค์น่ารู้ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับผม จะเพื่อนๆเห็นอาการผมหน้าโทรมๆตาลอยๆก็เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับผม เมื่อไม่นานมานี้ผมก็เพิ่งรับประทานอาหารที่ไม่สุกมากนะครับ ก็คือไปทานปลาหมึกมาแล้วทีนี้มันก็ ไม่สุกดีนะครับ แล้วผมก็อาเจียนแล้วก็ท้องเสียทั้งคืนเลยนะครับ แล้วก็มีสภาพเพลียๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งเข้าโรงพยาบาลไปนอนให้น้ำเกลือมาฉีดยามานะครับ แล้วก็ ไม่รอช้าครับ รีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าตั้งใจทำแต่ละคลิปมากๆนะครับ ถึงบางคลิปมันอาจจะดูธรรมดาแล้วก็อาจจะดูก้องแกงไปบ้าง แต่ว่า รับรองกับเพื่อนๆได้เลยว่าทุกคลิปผมตั้งใจทำจริงๆนะครับ ก็ได้แต่ฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนเรื่องราวที่ผมเอามาพูดในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแม่มดนะครับ เพราะว่าที่ต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเนี่ยมันสอดคล้องกับเรื่องราวของมนุษย์หมาป่า แล้วก็เรื่องราวของแวมไพร์ที่ผมได้ทำไปในคลิปก่อนก่อนหน้านะครับ น่าจะ อี พี ที่หก แล้วก็ อี พี ที่ห้า นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดู สอง อี พี นั้นก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็มีความตื่นเต้นแล้วก็ความสนุกเหมือนกันนะครับผม ส่วน อี พี นี้ทำไมถึงเป็นแม่มดก็นอกจากความสอดคล้องของมันแล้ว มันก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สามารถสะท้อนสังคมของเราในปัจจุบันได้ด้วย สะท้อนยังไงนะครับผม เป็นเรื่องของการบูลลี่ หรือว่าเป็นเรื่องของการเชื่ออะไรแบบที่เชื่อด้านเดียว ไม่มีเหตุไม่มีผล และนำมาซึ่งโศกนาฏกรรม หรือว่าการทารุณกรรมที่น่าสงสาร แล้วก็เป็นที่จารึกสุดสยองสุดน่าเวทนาที่สุดอีกหนึ่งหน้าในประวัติศาสตร์เลยนะครับ เรื่องราวนี้ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ แม่มดจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ หากพูดถึงแม่มดเพื่อนๆก็คงจะนึกถึงหญิงชราที่คางยาวจมูกโต สวมชุดคลุมยาวสีดำแล้วก็หมวกแหลมสีดำใช่ไหมครับ แล้วก็ขี่ไม้กวาด ซึ่งตามบันทึกในประวัติศาสตร์ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ แม่มดจะมีลักษณะแบบนั้น แต่ว่าจะมีลักษณะอื่นๆด้วยอย่างเช่น เป็นผู้หญิงที่สวยเกินหน้าเกินตาคนอื่นครับ อันนี้เขาก็จะหาว่าเป็นแม่มดเหมือนกัน เพราะเขาถือว่าเอาวิญญาณไปขายให้ซาตาน เพื่อให้คุณมีรูปร่างที่สะสวย แล้วก็รูปร่างที่ดูดีมากกว่าคนอื่นนะครับผม อันนี้ก็จะถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนถามว่าแม่มดทำอะไรได้บ้าง อันนี้ก็ต้องบอกว่าตามที่บันทึกไว้แม่มดก็จะสามารถเรียกฟ้าเรียกฝนได้ ทำยาพิษก็ได้ ทำยาช่วยชีวิตคนก็ได้ หรือว่าทำคุณไสยเล่นแร่แปรธาตุแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าทำได้หลายอย่างทำเครื่องรางของขลังก็ได้ แม่มดก็จะแบ่ง <coughs> แม่มดก็จะแบ่งได้เป็นสองสายนะครับ ก็คือสายขาวกับสายดำนะครับ สายขาวดำนี่ไม่ใช่หมายถึงสีชุดนะครับ แต่หมายถึงสายขาวก็จะเป็นแม่มด <coughs> แม่มดที่มีคุณธรรม ส่วนสายดำก็คือแม่มดที่ อาจจะทำอะไรไม่ค่อยคิดหน้าคิดหลังเท่าไหร่นะครับ อาจจะพึ่งพาพลังจากซาตานพลังจากด้านมืดมาเป็นพลังให้ตัวเองครับ ส่วนแม่มดสายขาวก็อาจจะพึ่งพา พลังของ นางฟ้าเทวดาศักดิ์สิทธิ์ที่มีศีลธรรมนะครับ มาเป็นพลังให้กับตัวเองช่วยรักษาคนอื่นนะครับผม แม่มดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ในยุคนั้นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ทุกคนนะครับ ต่อให้เป็นแม่มดก็ตาม ก็ต้องกินข้าวกินน้ำนะครับ ต้องมีเงินติดตัว ต้องมีเงินใช้เหมือนกัน เขาก็เอาความรู้ของเขานะครับ เอาเครื่องรางของขลังของเขาเนี่ยออกมาแลกข้าว หรือว่าขายเอาแลกเงินอย่างเงี้ยนะครับผม เพื่อใช้ ดำรงชีวิตของเขาในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับผม และถามว่าทำไมถึงเริ่มมีคนเกลียดกระแสต่อต้านแม่มดเริ่มมาจากไหนนะครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมได้เล่าไปในคลิปก่อนก่อนหน้านี้นะครับผมว่าสมัยนั้นนะครับ ชาวบ้านเขากลัวเรื่องลี้ลับเรื่องอะไรแบบนี้มากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผีแวมไพร์ผีหมาป่าหรือยังมีอีกหลายๆตำนานรวมถึงแม่มดเขาก็กลัวกลัวที่ว่าแม่มดจะมาทำคุณไสยใส่เขาจะมาสาปแช่งจะมาดลบันดาลให้ ชีวิตของเขาต้องมีอันเป็นไปนะครับ อันนี้เขาเขาจะกลัวกันแบบนี้นะครับผม <coughs> ทำให้มีกระแสต่อต้านแม่มดมากขึ้นนะครับ เพราะว่า พอแม่มดทำเครื่องรางของขลังมาใช่ไหมครับ อาจจะมีคนว่าจ้างให้ทำก็ได้ แม่มดก็ทำ ปุ๊บแลกข้าวแลกอะไรมาเพื่อดำรงชีวิต แม่มดก็จบหน้าที่ตรงนั้นไป แต่ไอ้คนที่เอาของของเขามาใช้นะครับ อาจจะเอามาใช้ในทางที่ไม่ถูกก็ได้ครับ เอาไปแกล้งคนอื่น เอาไปใช้ในทางที่ผิดนะครับผมทำให้ ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนนั่นเองนะครับผม อย่างเงี้ยคนก็เลยเริ่มจะไม่ชอบแม่มดขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และมาถึงยุคหนึ่งที่ศาสนจักรเขาเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็คือ ทุกคนก็ต่างนับถือคริสตศาสนานะครับ มีพวกคลั่งศาสนาเข้ามานะครับผม เขาก็เลยกวาดล้างพวกนอกรีตทั้งหมดเลยครับ กวาดล้างพวกที่นับถือซาตานนับถือผีสางนางไม้อะไรเขาสั่งกวาดทั้งหมดเลยนะครับผม โดยการกล่าวหานั่นเองนะครับผม ไม่ว่าจะกล่าวหาเป็นมนุษย์หมาป่าบ้าง เป็นแม่มดบ้าง เป็นแวมไพร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เขาก็จะหาเรื่องกำจัดพวกนอกรีตนี้ทิ้งนั่นเอง อันนี้คือแก่นหลักๆของ สิ่งที่เขาทำในยุคนั้นนะครับผมแม่มดนี้อาจจะเป็นแม่มดจริงหรือเปล่าอันนี้ผมตอบให้ไม่ได้นะครับแต่ผมรู้ว่าศาสนจักรเขาต้องการไม่ให้ใครมาขัดขวางการเรืองอำนาจของเขานะครับผมเขาก็เลยจำเป็นจะต้องทำวิธีแบบนี้ครับและส่วนใหญ่คนที่ถูกจับมาพิพากษามาลงโทษนะครับจะเป็นแพะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับในสมัยนั้นถือว่าเป็นสมัยที่ ยังไงอะ คนเขาว่ายังไงก็เชื่อไปตามนั้นนะครับเขาบอกว่าคนคนนี้เป็นแม่มด เขาก็เชื่อเลยว่าเป็นแม่มดจริงๆก็ถูกจับไปไปเค้นก่อนว่าอ่าเป็นแม่มดจริงไหม จับไปทรมานจนกว่าจะยอมรับยอมรับเสร็จแล้วก็ไปเผาทั้งเป็นนะครับแต่ก่อนจะโดนเผาก็มีการซัดทอดอีกนะเขาจะบอกว่า ให้ให้ซัดทอดอีกนะว่ามีเพื่อนมีฝูงคณะแม่มดอยู่ที่ไหนหรือเปล่าให้ซัดทอดออกมาให้หมดอะไรอย่างเงี้ยครับมันกลายเป็นการฆ่าล้างกลุ่มผู้หญิงหรือว่ากลุ่มคนบางกลุ่ม เบ็ดเสร็จแล้วมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ประมาณกว่า สองแสน ชีวิตนะครับไม่รู้แม่มดจริงหรือเปล่าดีหรือไม่ดีเขาไม่สนครับเขาถือว่า เสี่ยงเป็นแม่มดเขาเผาเลยครับผม แล้วก็มีอีกหนึ่งเคสนะครับ อันนี้ก็ถูกบันทึกไว้เหมือนกันนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงอายุเจ็ดขวบแต่เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดครับเจ็ดขวบเองอ่ะคุณ บทสุดท้ายก็คือเขาก็ถูกจับไปเผาทั้งเป็นเหมือนกันครับอันนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะน่าสลดใจเหมือนกันนะครับก็คือ ต่อให้คุณไม่อยากจะยอมรับนะครับเขาก็จะจับคุณไปทรมานจนคุณยอมรับว่าเออคุณเป็นหรือไม่เป็นอะไรเงี้ยเขาไม่ฟังครับต่อให้คุณไม่ยอมรับเขาก็จะจับคุณไปทรมานจนกว่าคุณจะยอมรับว่าคุณเป็นพ่อมดหรือแม่มดนะครับผม แล้วก็เหตุการณ์นี้ก็ดำเนินมาเป็น ไอเหตุการณ์นี้นะครับมันถูกดำเนินมาหลายร้อยปีครับจนถึงปัจจุบันก็ไม่ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมแต่ว่าในสมัยนั้นก็ถือว่าเป็นยุคมืด ยุคที่ป่าเถื่อนมากๆนะครับของยุโรปกลางนั่นเองนะครับ เป็นยุคที่ ผู้ชายสามารถฆ่าผู้หญิงบางกลุ่มได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับผมก็คือผู้ชายจะทารุณกรรมผู้หญิงยังไงอย่างเงี้ยเขาอ้างว่าเป็นแม่มดก็คือจบเขาสามารถทำได้นะครับผม ซึ่งใครที่เกิดในยุคนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆแล้วนะครับผมคำบัญญัติของแม่มดก็คือผู้ที่ใช้เวทมนต์และคุณไสยใช่ไหมครับผมแตกต่างกับไสยเวทของไทยยังไงมันก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับอาจจะแตกต่างกันบ้างอยู่แค่นิดหน่อยมันจะแตกต่างกันที่พิธีกรรมนิดนึงครับก็คือที่เท่าที่ไปอ่านมานะทางยุโรปเขาก็จะมีพิธีอีกแบบนึงทางเราก็จะมีพิธีอีกแบบนึงแต่จุดประสงค์อาจจะคล้ายๆกันนะครับผมอันนี้ก็เพื่อความกระจ่างเนาะเวทมนต์ก็อาจจะเหมือนเหมือนกันหมดแหละทั่วโลกอันนี้ผมคิดเองนะครับ หลักๆเรื่องราวของแม่มดก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับ หลักๆแล้วจะเป็นเรื่องของการสังหารหมู่มากกว่า อันนี้ขอใช้คำนี้นะ ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับ ก็คือว่าไม่อยากให้ตัดสินใครแค่รูปร่างหน้าตา แค่ภายนอกครับ ว่าเขาอัปลักษณ์แปลกไปจากคนอื่นหรือว่าเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขาอะครับ ก็คือไม่ใช่เราไปตัดสินเขาว่าเออคนนั้นบอกว่าเอ้ยไอ้นี่ไม่ดี เราก็ต้องว่าตามเขาไม่ดีหรือคนนี้ดีอะไรเงี้ยครับ ก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับ เราไม่สามารถไปด่วนตัดสินใครได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับผม หากเพื่อนๆคิดยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไง อี พี นี้ก็จะมาแนวเครียดนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมได้มีโอกาสไปอ่านเรื่องราว แล้วก็รู้สึกสลดใจ แล้วก็อยากจะนำมาแชร์เพื่อเป็นสติให้กับเพื่อนๆบางคนอะไรเงี้ยครับ เผื่อบางคนกำลังโดนบูลลี่อยู่ ก็อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจไป อย่าเพิ่งคิดสั้น อย่าเพิ่งอะไรนะครับ ถ้าเราทำดีแล้ว สักวันหนึ่งความดีของเรามันจะปรากฏขึ้นมาให้คนอื่นเขาเห็นเองนะครับ จงทำดีต่อไปครับ พยายามเข้าครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ